The night is coming, we have been forgotten. The darker creeps along without a sound. All this nasty biz, it gets so rotten. I think it's time to put this body in the ground. Know what to trust, and I think it's getting closer, cause they're coming for us.
ก็เปิดด้านเปิดอ่ะ
เฮ้ยแม่ง
แม่งเอ้ยเหลือสองแล้วเนี่ย
<laughs> เหลือสาม
ฮัลโหลฮัลโหล
ที่พอจะมาแม่งก็มาเป็นฝูงเลยอะ
เฮ้ยข้างในมีอะไรบ้างอ่ะ
ซอมบี้ฮอนปะเนี่ย
ไล่ทำไมไล่ผีสี่วิวะ
<laughs> ไล่ผีซี
เฮ้ย บ้าน
อ๋อบ้านใหม่เฮ้ย
เฮ้ยคน บ้านไม่มีผีแน่นอน
แมนชั่น
เข้าไปเลยหวัดดีคน
ว่าบ้านนี้เอาไว้หลบได้
เอ้า
มันเปิดได้เลย
อ้าว
โอ้ย
เฮ้ย
อะไร อะไรอะไร
คุณต้องการคีย์
ต้องการกุญแจว่ะ
ไปดีกว่า
ต้องการวิลล่าคีย์วะ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงมันใกล้
ไม่มีไม่มีไม่มีคิดมาก ผีมันไม่ใช่เสียงนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยทางนี้ไปได้ เปิดได้เฮ้ยส้วมเฮ้ยไอ้เหี้ย
อัดเอ้
ขวดน้ำขวดน้ำ
ย
กดดิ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 
ขวดน้ำขวดน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้ายมันกระโดดได้ด้วยเหี้ย
น้ำหมดหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ถึงเดี๋ยว
ไม่ถึงหรอกูเห็นชิดมากเลย
ว้าย มันไล่กู
มันจุกดุสารเฉยเลย
โอ้ หายมาคือโมเดล
เฮ้ย
วิ่งบอลวิ่ง
เฮ้ยไอ้แบ
พี่แพ้ขึ้นได้ก็ไม่
ม
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ
บอก
แบม
ไอ้เหี้ยมาจากไหน
เฮ้ย
เป็นไฟ
ไอ้เหี้ย
บ้านหลัง
นำทางกูที
ไอ้เหี้ยออกนอกบ้านมาเจออีกตัวดักไอ้สัส
ไปมัน ไอ้เหี้ยทำไงดีอะมันมาเรื่อยๆเลยอะ
โอ้
ไม่เป็นทำไงอะ
โห
เฮ้ยกุญแจ
โอ้โห
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
อ๋อ
ไป
ตอนตอนหลบเอ้าชิบหายละ ไอ้เหี้ยกูหลบในห้องน้ำดีกูตรวจในห้องน้ำเลยเป็นเลิฟรักทีม
เอาอีกแล้ว
ออกไปกูจะขี้
ทำไมต้องยี่สิบสามวิวะไอ้เหี้ยสิบวิเป็น
อุ้ย ไอ้เหี้ยอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว
ไม่เชี่ย
เฮ้ยทางตันทางตัน
ฮ่าฮ่า
กูไม่อยากเหลือหนึ่งชีวิตขอร้อง
เป็นวิบากกูวิบากกู
ไอ้แป๊ะอู้หน้าห้องน้ำมึงหมดยัง
ยังยังยัง ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไป เปิดเปิดประตู
เฮ้ยไม่ใช่ดินี่มัน
เอาไอ้เหี้ยมีอีกตัวนี่หว่า
โอ้เดี๋ยว
ว้ายเย้ย
เอ้ ยเหี้ย ตลกจังเลย
ไอ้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  ไอ้ จอยจุกไกลๆเลยไม่ไหวแล้ว
จะหมดแล้วจะปลุกปลุกปลุกนี
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
่ ไอ้เหี้ยเปิดเลยมึงเปิดเลยหลบในบ้านนี่หว่า
เสร็จ เปิด
โอ้ยเยอะ
ในบ้านเราจะปลอดภัย
ไอ้เหี้ยเหนื่อยจังวะ
ไอ้
เฮ้ยเหี้ย
ทำไม เฮ้ยเฮ้ย
พ่อมึงอ่ะกูโดนอีกอ่ะ โอ้
ตายไหมไม่ตายโอ้
ย ไม่ตาย
ไม่ตายเจ๊ตกใจเล่นกับจิตใจกูเหรอ
ตัด
มันจะมากเกินไปอะนะ
เชี่ยนี่เพิ่งหนีมาเหนื่อย เหี้ยคำพงร้ายแรงเฮ้ยเอาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
อืม
แล้ว
มาอีกแล้ว
อยู่ข้างนอกไปอยู่ข้างนอกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เฮ้ยมันอยู่ข้างนอกปิดประตูข้างในนี้ต้องมี
กูเนี่ย
ความลับ
ยังไม่สปอร์ตเรื่อยๆ
หนังสือปีศาจ
ไปไหนกัน
ไป
ไปดีกว่า
ไม่มีอะไรเลยชินชัก
กินน้ำก่อน แม่ง
เฮีย
น้ำใช้แล้วมันไม่หมดเลยนะ
จริงเหรอ ทำไมน้ำกูลดวะ
อืม เฮ้ยหลังบ้านมี
หรือของกูบั๊กวะ
น้ำทรายอะมันน้ำทรายอุ๊ย
เฮ้ย
ไล่มัน
ไล่มาดิ
เรามีบ้านเว้ยเรามีบ้านจุกได้
เฮ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา
ปิดปิด
เออ เดี๋ยวกูไล่มากัน
กดได้ไหมกดไล่ไหม
ไม่อยากเห็นศพเพื่อนนะ
กูไปกดผิดเปิดประตูที่ตายเลย
เฮีย
<laughs>
เอามันอยู่ไหนอะ
ไล่มันไล่มันไล่มันมันอยู่มันอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวหา
อยู่ชิดมากอู
กดกดไล่ก็กดตัวอะไรนะ
จอสั่นดึกดึกเลย
กดตัว E กดตัว E
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นบันได
แย่แล้ว
วิ่งอ้อมอ้อมบันไดวนบันไดวนบันได
บ้านแตก
เฮ้ยมันเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
เฮ้ยอ้าวนี่บ้านแม่มด
อ๋อเปิดประตูข้างเดียวเข้าไม่ได้
อ่าเบอร์ข้างเร็ว
กูไล่ไปตัวหนึ่งแล้วอ่ะ
รอรอ
เคยรอ
<laughs>
ไปแล้วอ่ะ
นี่ไงมาอีกตัวละ
เอ้าบ่อไม่มีน้ำไอ้เหี้ย
ไปไหน
อะ
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกโอ้ไล่ทะลุกำแพงเลย
เออ
เฮ้ย
ว้ายมันมันมันโดดทะลุกำแพง
มึงเหลี่ยมกูนะ
ไอ้เหี้ยมันกด space มาเฉยเลยไอ้เหี้ย
กดเลย
ไอ้เหี้ยมึงทุเรศนี่หว่า
โอ้ ตาย กูไม่เอาแล้ว
อะไรวะมันปีนมาได้ยังไงอะกูปีนไม่ได้สักหน่อยหรือว่าปีนได้วะ
โอ้ดีเลย
เฮ้ย
อ่ะเก็บได้
แม่ง
อ้าวทำไมมึงไปได้อะ อ้าวก็ไปได้ดีหว่าไอ้เหี้ยกำแพงโง่ไอ้ทำมาทำไมวะ ไอ้
เฮ้ย
โดนพวกกูข้ามไปเลย
เหี้ย
เอ้าทำไมกูไปไม่ได้อ่ะ
มันมึงต้องเดินห่าง
ดีดีดี
ต้องโดดเหรอ
ออกมา เออต้องกระโดดเดินห่างออกมากระโดดเข้า
ได้ไหม เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยจบละกู
เฮ้ยหูหลังในในกำแพงมี
ลาก่อน
โอ้ไม
ไอ้หู ไม่หนึ่ง่ชีวิต
โอ้โดดมาดิโอ้เฮ้ย
เฮ้ย ตีบัก
อ๊ะ
เฮ้ยมันข้ามกำแพงมาแล้วไอ้ปอนถือน้ำ
เฮ้ยมันข้ามกำแพง มันมันมันติดอยู่มันติดอยู่เราวิ่งหนีเลย
ปอนน้ำ
ไปแล้วโอ้
ไอ้เหี้ยตายเลยกลับล็อบบี้เลย
ปอนน้ำ
เฮ้ย
โอ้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 
เหี้ย
แย่แล้ว
ไอ้เหี้ย
อ่าตายเลย
โอ้แย่แล้วรีเกม
โอ้ game over
ฉันอยู่ล็อบบี้
game over
เอ อ
กูอยากรู้พอดีเลยว่าไอ้
ไป
jump scare สองอันนั้นรูปร่างเป็นไงวะ
กำโปง
อ่าอยากโดน เอ้ย เออ
ไม่กลัวไม่กลัวสัตว์ไม่กลัวคุย
ไม่กลัวไม่กลัวเนี่ยตะเกียงที่กูเก็บตอนแรกเลยเห็นปะ
ไป
เออ
แม่งเอ
ภารกิจไปแล้ว
้ย
อื
ไป
เดี๋ยวแล้วกูเสียเมาส์อ่ะทำไมมันขยับ
ม
ไปคุยกับไอ้เฮียลุงก่อนไป
น้ำก็ละ
ครีบอทเทิล
นี่ไง
ไหนวะฮะจำตะแกอะ
ข้างในนี้
มันจะไปมีอะไรวะฮะ
เอาด้วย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 กูไปด้วยกูไปด้วยมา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 ให้หมดมาให้หมดคุยคุยคุย
อ๋อ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวมึงดูเนี่ยกูบอกแล้วเชื่อกูยังมันมี
อ๋อมันคือเจ้าที่นี่เอง
ก็นี่ไง
เอ้ยน้ำมัน
เฮ้ยไอ้ที่นี่ใครอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
นี่ไงที่กูบอกอ่ะอ๋อไม่ใช่ตำรวจนี่หว่า
ตำรวจอะไรวะโอ้โหมึง
ตำรวจที่อะไรเนี่ยฮัลโหล
หวัดดีเพ่ไปไหนเพ่ไปไหน
สวัสดี
ฮัลโหล
ไปไหน
สวัสดี
ฮัลโหล
เดี๋ยวนี้มาดูตรงนี้มาดู
สวัสดี
เฮ้ย <laughs> เอ้าหายไปแล้ว
ตรงนี้
อ้าวพี่ทำอะไร
เฮ้ยใครตามหลังมึงอ่ะ
ไหน
ฮะ
มันคือผีมันคือผี
อืมนี่ไง
ไม่กลัวไม่กลัวรู้แล้วรู้แล้วเล่นมา
อุ้ยเชี่ย
เออ
แล้วตายแล้ว
อ่า
ไอ้เชี่ยหัวละเออว่าหัวไอ้เชี่ยนี่น่ากลัวจังเลยแบบ
เฮ้ยปิดทำเหี้ยอะไรกูจะเติมน้ำ
ใครปิดอ่ะกูจะตามนะ ไปดีกว่า
ไม่ต่อไม่ต่อไม่ต่อ
ไปดีกว่า
เมื่อกี้เจ้าที่เดินตามมึงมาเลยเหรอ
อืม บ้านหมอผีจำส
เมื่อ
เออ
แกร์สัตว์
กี้
บ้าจำสแกร์
เฮียแม่งเดินมาอย่างเงี้ยน่ากลัวจัดเมื่อกี้
เอ้ยจำสแกร์โอ้
ถ้ามันเปิดมาแล้วมันมีเสียงแบบปึ้งเงี้ยโอ้ ซึ้งเงี้ยโหกูบอกเลย
อืม มันไม่ได้ตั้งใจแกล้งเราอะเราแค่ตกใจเองอะเนี่ย
สะดุ้งอ่ะ เออ แต่มึงวางผิดที่มึงควรจะวางตรงนี้นะเนี่ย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 
Let's go ทางไหนวะ
อันนี้อันนี้
ทางนี้ทางนี้
อ้าวทางไหนวะ
อันนี้
ไหน
รอตรงนี้ได้ไหม
ต้อง
อ๋อไปรอไปรอไปรอ
ไม่ได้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 เมื่อกูลอกกระสือมาใส่มึง
ต้องการสคริปต์
คนอุตส่าห์เสียสละทั้งห้าชีวิต
เฮ้ยมาดิเชี่ย
นายจะมาบอกว่าอยู่บ้านเฉยๆได้นะ
ไก่แค่กระสืออ่ะ
เออ ยอมตายห้ารอบเพื่อให้มึงเรียนรู้อะนี่มึงไม่รู้อะไรเลยได้ไงฮะ
อะไรเฮียนี้เราไปต่อวิ วิสองตัวเลยเหรอ
มีน้ำมนต์ไหมใส่ไปดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่มัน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 ได้แค่นี้เว้ย
เฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วปอนไม่ใช่ใกล้แค่นี้แล้ว
เออ <laughs> มากขึ้นเรื่อยๆวะ
แค่นี้เฮียแล้วจะฆ่าอูอยู่แล้ว
<laughs> มันได้แค่นี้มันมัน
เฮ้ยอู้มึงเห็น
มันพยายาม
มึงเห็นเขตเงาที่พื้นปะมึงเห็นเขตเงาสีดำๆที่พื้นปะ
เออ
ไหน
นั่นแหละ เงาเขตเงาดำๆที่พื้นอ่ะ
อ๋อ
อ่านั่นแหละเอามาแล้วนั่นแหละ
จริงเหรอ
จริงไง
อ่าเหลือตัวหนึ่งมานี่มา
นี่ไง ไปเอาอีกตัวหนึ่งเปิดเลยเปิดให้มันเข้ามาเลย
Welcome
เวลคัม
มันหายไปแล้ว
เอ้ามันอยู่ไหนอะ
เรียบร้อย
อ่าไอ้โก้เอ้ย โหเพลงแม่ง
เฮ้ยไปละ
อ๋อสงบก็ดี
ไปไปต่อเลย
เอ้าทำไมเพลงยังอยู่อ่ะ
ไปเร็ว
ไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่รู้
เฮ้ยเพลงยังอยู่
ไอ้อูไปแล้วมันไป
ช่วยด้วย
ไอโ
แล้วมันไป
กูหลอน
อ
แล้ว
แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ไม่โอ้
มันมันเลือกคนสม
อ๋อหายละหายละเออ
อ๋อ นึกว่ามันจะหลอกหลอนในจิตใจมาตลอด <laughs> ต่อไปตลอดกาลเนี่ย
ไอเสียงไวโอลินกูค้างแบบ
<laughs> ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮีย
เชี่ยอยู่ดีๆจะมาก็มา
แกดแกดเอ้ย
หลายวัน
เฮ้ยเฮียอย่าพึ่ง
เยี่ยม
เฮ้ยกูกูกด
ไป
E ได้เลยไม่ต้องถือขวดน้ำว่ะ
โตเกียวดิฟ เอ้า
เออใช่ความรู้สึกนะ
แสดงว่าขวดน้ำมันเอาไว้กด X
เออขวดน้ำเอาไว้สาด
หรือว่า อ๋อแสดงว่าไอ้อูก็
เราก็ยังท่องคาถาเหมือนเดิม
แล้ว อ่ะ มาอีกตัวละ
เอามาอีกตัว กุญแจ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 
ว้าวว้าวว้าว
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่เอ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ไอ้อูผีเข้ามาในบ้านแล้ว
อะไร อะไรวะ ใช่เหรอ
มัน
แย่ละอุ้ย
ใช้ทุกหลักสูตรที่มึงมี
ไอ้เหี้ยมัน <laughs> ไม่ดีกายบอก
มันทะลุเข้ามาอู้
มันเข้ามาเรื่อยๆอ่ะมันจะเข้ามาเรื่อย
ว่าแต่น้ำมันอยู่ไหนอะ
ๆนี่ไงข้างล่าง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนแล้วมันอยู่ข้างบนแล้วกาย
ใครก็ได้ใครก็ได้ก็ได้
อะไรเหรอ
ออกออกวิ่งออก
เพฮาปาร์ตี้
ขังขัง
ไปแล้ววิ่งออกแล้วกูวิ่ง
กันยังวะ
ขังไว้ในบ้านขังไว้ในบ้านเร็ว
ออกแล้วไอ้เฟรม
ขังไว้ในบ้านออกมาดีออกมาปิดประตู ปิดประตูเร็วเออเนี่ยแหละ
นี่เออเราเราเรา ทีนี้ผีก็จะมีแค่
บ้านขังผี
อ้าวบ้านที่มีผีจำไว้
เข้ามาหลงไม่ทัน
ลองไปอีกทางดิ
เฮ้ยบางทีเราอาจจะสาดไอ้ผีนั่น ผีกระสือได้นะมึงคิดว่าไงวะ
โป่งเดียวตายเลยนะ
ไม่ได้ลองแล้ว
อ๋อได้เหรอ
ไม่ได้ เนี่ยเราอาจจะต้องไปทางนี้
กูไปแล้วไม่มี
ไม่มีอะไรอ่ะ
กุญแจต้องอยู่แถวนี้ดิใช่ไหม
มันมันมันไปถ้ำแล้วมันตันอ่ะ
เอ๊ะหรือว่าเรา
เฮ้ย
ไอ
สำรวจ
ไอเชี่ยผีอยู่ตรงข้ามแม่น้ำ
หรือว่าเราสำรวจ
เสียงอะไรอะ
ไม่หมดวะ
เสียงไรอย่าหลอนดิ
เมื่อกี้กูเอาหน้าทะลุประตูแล้วมีเสียง
คิดมากมึงอ่ะ
เสียงมันโดนผีหลอกเลยหรือว่ากูไปข้ามขั้นมันแล้ววะ
อ๋อประตูที่มันล็อกใช่ไหม
เออ
มันคือจัมป์สแกร์ไง
แล้วกูโดนไปแล้วเงี้ยเหรอ
อืมกูก็โดนไปแล้วอ่ะแต่ไม่มีใครเจอแสดงว่ามึงอ่ะคือคนต่อไป
แปลว่าเหลืออีกสองคน ว่าแต่พวกมึงพวกมึงจำได้ไหมว่าบ้านนั้นอ่ะเราเข้าไปทำอะไร
แก๊สแก๊สแก๊ส น้อยก็ไฟ
เราเข้าไปอ่านเฉยๆเหรอ
อืม
One hour later.
ไม่ไหวละ กูจะสาดใส่ไอ้คนนี้ก่อนเลย
เฮ้ย กุญแจของกระท่อมมันชื่อกุญแจอะไรนะ
สีวาบัง
ฮ่าเฮียกูเจออะไรสัตว์
เฮ้ย จริงเหรอ
อู้ ทิมตาเราจริงด้วย
ฮะ
อะไรวะ
มันอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
มึงมาที่บ้านมาที่บ้านมาที่บ้านแม่มดด่วนแล้วกูแล้วมึงจะรู้
ไหนนี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปบ้านแม่มดกูกูอยากรู้ถึงความโง่เง่าของกู
ทิมตา ทิมตากูทำไมเรา สมองเราตายหมดเลย
น้ำลายไหลอ่ะ
ไอ้กูบอกเลย
เฮ้ย
กูเหลือบไปเห็นตอนปีนขึ้นชั้นสามไอ้สัส โอ้โหจะ
ปะปะปอน
ไหน
โอ้โห
ไปดูความโง่เง่าของพวกเราดีกว่า
ตอนปีนขึ้นชั้นสามแล้วปีน
เข้ามา
อยู่ข้างหน้าน่ะ
แต่แต่พอไม่ได้สังเกตจริงมันก็
เฮ้ยเหี้ย
มันก็ไม่เห็นจริงๆนะเนี่ยแต่แม่งคือ
สัตว์ สัตว์ไม่ได้เลย
โทษทีนะปอนฉันไปละ
ทำไมกูสัตว์ไม่ได้อะ ทำไมอะโอ้
ว้า ว้า
สอนกูทีสอนกูไล่ผีหน่อยโอ้
ว้า ว้าว้า
สวดมนต์ก่อนลูก
อาจารย์
อา อาดาตปัจเจ
สอนผมไล่ผี
ว้
ยอป
ท
า
ติเทีเทดาอปติยาอปติเทเทกือ
ผมไม่สามารถไล่ผีได้
อวัตติโด
ผีมันไล่ไม่ได้กูไม่รู้ทำไมอ่ะ
มึงก็สวดมนต์ก่อน
กูใช้น้ำมนต์อย่างเดียวอ่ะ
โอ้มาแล้ว
น้ำมนต์เหรอต้องต้องต้อง
มึงต้องถือน้ำแล้วมึงต้องกดอาท่องคาถาให้มันสวดมนต์แล้วก่อน
เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อนไกล เราเรือ แล้วกูจะพาพวกมึง
สาม
อืม
ไปจุดที่มันอยู่เว้ยแล้วก็ให้พวกมึงหาเว้ยว่าอยู่ตรงไหน
เออ เย้ย
โง่เอ้ย่
ไอ้โง
กูไล่มาแล้วดิ เฮ้ยกูเกิดในนี้
ไอ้เหี้ย
โอ้เจ๊เอ๋
อ้าว มันเกิดอะไรดีวะ อ่ะมึงไปตามกูมา
มามา
อ่า
แต่ผีมันอยู่ชั้นบนนะ
มายืนตรงนี้
หืม
มายืนตรงนี้ อ่ะ
อ่ะ
พวกมึงเห็นกุญแจไหม
ไหนล่ะให้กูหาอ่านนั่นน่ะ
อืม
นั่นนั่น
อ๋อเนี่ยไง
ไอ้เหี้ยสีมันกลมกลืนนะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ทิม ทิม
พ่อมึงมึงไม่เอากุญแจสีทองวะไอ้สัส
ทิมตาไง
ไอ้เหี้ยทำว่าคนโง่อ่ะ กูไปแล้วหงุดหงิดหงุดหงิด
ไม่ไหวแล้วอืม
กูรอเป็นชั่วโมงเพื่อไอ้เหี้ย
กู
เหี้ย
เนี่ยนะ
หาเป็นเกือบชั่วโมงไปละ
โอ้โห
เปิดเปิดไอ้เนี่ยเปิด
นี่แหละ
เอ้ยผีมาดิ
ไหนอะ
เอามาโน้ตมึงอะ
อุ้ย
มีอะไรให้อีกไหม
ไอ้เหี้ยไม่เสียงเหมือน
มีโน้ต มันเก็บอย่างอื่นได้ปะวะ
ดูดิ
ฮะ ไหนดิ
ดูให้
มี
มีอะไรไหม
ทั่วเลย
แค่เนี้ย
<laughs> ดูให้หมด
ดูให้ทั่ว
มี
ดู
เลย
แค่โน้ตเนี่ยนะ
ดูให้หมด
โอ้โห
มันบอกหรือเปล่าว่าแฟนเราไปทางไหนอ่ะ
ไม่บอกโน้ตมันโน้ตอันไหนวะ
เฮ้ย
อ่านก่อนเฮ้ยไล่ผีดิกูจะอ่านโน้ต
มันไล่ผีอะไร อ้ามันไล่กูโอ
<laughs>
้
วนวนจุกไว้ก่อน
เฮ้ย
อีกด E
กูอ่านโน้ตอยู่
เฮ้ยมันไล่พวกมึงอะ
เฮ้ยทำไมกด E ไม่ได้วะ
ใช่แหละเฟรม
เหี้ยแล้วคาถาเสื่อม คาถาเสื่อม
กดอีไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเข้าบ้านมัน
มึงก็ถือขวดน้ำแล้วกด R แล้วก็อาบเลยมัน
ไอ้เชี่ยนี่มึงโดนกูแน่ นี่ไงเอาไม่โดนด้วย อย่าละอย่าละ เฮ้ย หายไปไหนหมด
เฮ้ยโอ้
สาดใส่ ไอ้เหี้ยน้ำหมดใครเหลือน้ำบ้าง
จีผายแล้วกูไม่
น้ำกูก็หมดน้ำกูก็หมด
ไม่เหลือแล้ว เฮ้ยกด E ไม่ได้โอ้มัน มัน
ไอ้เหี้ยหรือว่า
มันอันนี้เกินเหรอมันแบบมัน
มันคือผีบอสเหมือนเหมือนเนเมซิสอะตัวนี้
มันต้านคาถาเราแล้วเหรอ
เฮ้ยมันไปแล้ว
มันไม่มีวันตายอะ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ยิงไล่ยิงแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเรามาเอาโน้ตแล้วไงต่อวะ
อ่ะ
ไปไปเลย
ตามอีกแล้ว
อืม
ไปเร็วๆอย่าเสียเวลาที่นี่เลยเราเสียเวลามาเยอะละ
ไปหลอดเติม
สะพานต้องสะพานนี้ต้องเปิดให้เราอ่ะ
เออว่าสะพานจะเปิดให้เราแล้ว
ถ้ามันไม่เปิดอ่ะ
ก็
เดี๋ยวนะชั้นสามมีอะไรเช็คให้หมดก่อนหมดแล้วใช่ไหม
เช็คแล้วเช็คแล้ว
กล่องกล่องกล่องโอเคโอเค
ไอ้ปอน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 
ไอ้บอลไอ้เหี้ยไอ้บอลจัดการของมึง
อะไรอ่ะ
กด E ไม่ได้ด้วย เราติดอยู่ที่นี่แล้ว
แล้วทำไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เราตายแน่เลยเฮ้ยวิ่งไปนี่แหละ
เฮ้ย ไปละไอ้เหี้ย
ลัด ลัดวงจร
เฮ้ยเออสวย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 เราออกไป
ไอโอ มันทำมึง
เฮ้ยแย่ละ
เฮ้ยเรา เราพามันมาติดชั้นสองเราพามันพามันมาติดชั้น
จุกหลังมันมา
ไอ้บอล
เฮ้ยไอ้บอลไอ้โง่เอ้ย
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ควาย
อะไรวะไอ้ปอนไอ้โง่
ลากมาหากูตายเลย
คุณจะพามันมา
ก็ไอ้ปอนไอ้โง่เอ้ย
โอ้เอ้าเกิดตรงนี้ด้วย
อืม
ไปละ
เฮ้ยกู
เฮ้ยมันบ้ามาไปแล้ว
ไปอ่ะ เฮ้ยมันออกมาข้างนอกไอ้เหี้ย
เอา เหี้ยเลย
อู้ระวังเฟมเฟมวิ่งเฟมวิ่ง
เฮ้ยติดอะไรเนี่ย ไอ้บอลไอ้บอล
วิ่งจุกจุกบันไดเฟมจุก
เฮ้ยปอนมัน
ว้าย
เออ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฟม มันขึ้นไปแล้วเฟม
ทำไมเราไล่ผีไม่ได้แล้วอ่ะ
มันขึ้นไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยถ้ากูก็
เฟมออกมาเฟมปิดประตูปิดประตูเอ่
เฮ้ยไอ้ จุกเด็ดเจี๊ยกนี่แน ไอ้เหี้ย
อ ปิดผนึก
อยู่ในนั้นไปนะ มันดึกซ่ากันสูน
ไอ้กูอยู่กระท่อมอ่ะ
โห ข่วยเอ้ยตายฟรี
เบื่อ
เฟมไปทางไหนต่อนะ
ไอ้เหี้ยไปไม่ได้คุณควรพาพัตรีกลับไปบ้าน
อ๋อ
มันเป็นใครวะอีเนี่ย
ก็เบียร์พวกเรา
พวกเรา
ถ้าใครวะกูไม่เห็นเจอเมียเลย
ไม่ใช่เปล่าอาจจะอาจจะ
เฮ้ยใครอยู่ไอ้เฟรม
อาจจะเป็นไม่ใช่เมียพวกเราอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้
One hour later.
เฮ้ย
อืม
กูกระโดดหินนะดอกดอกดอกเนี่ย
ฮ่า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 
อะไรวะ
ฮ่าฮ่าฮ่ามาที่บ้าน
อ้าว
บ้านไหนอีกแล้วเนี่ย
ปิ๊ง
วันวันเดิมวันเดิมมาไม่หมด ฮ่าฮ่าฮ่า
ปิ๊งอีกแล้ว
ไอ้
ฮ่า
โอ้
ผีมันอยู่ชั้นสามอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฟรมอยู่ไหน
อยู่บ้าน
ฮ่าอยู่ที่บ้านไงเข้ามา
ปิ๊งอีกแล้ว
อ๋อ
เข้ามา
แปลว่าบ้านอีกแล้วใช่ไหม
ฮึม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 
เป็นชั้นสามเหรอ
กูนี่ social credit บวกละ
<laughs>
อ่ะ
โอเค โอ้
อ่ะฮะ
ไม่ใช่ตรงนี้
อ๋อไม่ใช่
อืม
และไม่ใช่ตรงนี้แต่
โอ้ไม่ใช่
อืม
เป็น
เหรอ
แต่เป็น
ตรงนี้ต่างหากแล้ว
ไหนโอ้ย
เอ้ย
นี่
อะไรเนี่ยอ้า No เกมเหี้ยนี่
เอาไอ้เหี้ย
มีอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ เฮ้ยเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยกูแม่ง
เฮ้ย
ได้แล้ววะ
มาดูดิ
ถามจริง บ้านหัวคุยได้อะไรบ้างเนี่ยนั่นน่ะ
เฮ้ยเอ้านี่ไงเมียเราอยู่นี่
เฮ้ยพุทซี่
โอ
เหี้ย
เฮ้ย้พุทพุทพุท
มาดิ
พุทลิ
ไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่
รวยกูเสียเวลาแค่ไหนอ่ะ
<laughs> แตกน้ำเออน้ำแตกใช่ไหมดิโอ้รถนะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
เฮ้ยมันเดินตามเรา
อ๋อไอ้สัตว์เออครับ
เชี่ยมึงไม่น่าชื่อพุตรีนะมึงน่าชื่อพุทซี่มากกว่าไอ้เหี้ย
นางโง่เอ้ย
แม่ง
เติมน้ำมันเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
ตัว
เออแต่ว่ามันเหรอ
เอ้ย มันจะหลอกเราบอกว่า
เฮ้ยเหี้ยแม่งไอ้เซ็ตแล้ว
สรุปชั้น
เมียเราด้วย
ชั้นสามมันขึ้นไม่ได้เหรอ
เออมั้งนะ
ไม่ได้
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
ตกใจอะไรเร็วเออว่ะ
อุ้ยเดือดตายปอนเต็มเลยติดคุย
ถ้า
เฮ้ย
ปอนใหญ่เลย
ถ้ามันโดนผีแตะตัวมันจะตายไหมวะ
กูว่าไม่ตายอ่ะ
ลากไปหาผี
กูว่ามันถ้าตามไอ้ปอนแล้วไอ้ปอนตายพอมันเกิดปุ๊บมันจะวิ่งช้าไอ้ปอนอ่ะ
เหี้ย
มันต้องตามกูอ่ะเหี้ยกูกลัว
เออว่ะกูว่าจะวิ่งหา อ่า
อย่า
ก็มึงเข้าไปคนแรก
ตัดไล่ปอน เมียมึงอะ
เฮ้ยเหี้ยอะไร
รู้ยังว่าแฟนใครอ่ะ
เมียมึง
เหี้ยกูตกใจกู
เออทีนี้ก็รู้ละ รู้ละว่าพุทธีรักใครมากที่สุด
เออเราตามเนี่ย
เฮ้ย นี่ไอ้เหี้ยติดเฮ้ยเหี้ย
เอาเอา <laughs> ไอ้เหี้ยหันหน้ากลับมาคือแบบจูบเลยอะโห
เฮ้ย เชี่ย มันน่ากลัวจริงนะ
<laughs> บอกไม่ได้อะถ้ากูบังไว้อะเฮ้ย
เออ
บังเอากูบังไว้
บังได้เหรอ
ชาร์จไอ้ปอนไหม
อ้าวมาตามเฟรม
เฮ้ยแย่แล้วไอ้เหี้ย
อ๋อเมียมึงอะเฟรม
ไม่หรอกไอ้กายทั้งหลอก
แชร์เหรอ นี่สินะเลขอ่ะ
นี่นี่ทางนี้ดิ
เฮีย
มาทางนี้
แม่งทุเรศจัดเลย
เฮ้ยแย่แล้ว
เฮ้ย
ไอ้มึง
ไอ้ผีเวลาผีไป
เฮ้ย
อู้เราคาถาไม่ได้ท่องคาถาไม่ได้
อย่า อย่าตามกู
เอ้ย ไอ้เมียช่วยด้วย
เฮ้ยเบียร์โดนแล้ว
ไอ้เหี้ยผีบอกฉันไม่ชอบผู้หญิง ไอ้เนื้อหนุ่ม
เอ้ยเอาเอากลับไปหานี่ก่อนว่าเรากลับไปนี่เลย
เออโอ้
ก็กลับไปหาลุงดิพวกมึงทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออกลับไปหาลุงดิ มึงจะไปเล่นทำไมวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจนผีไล่อ่ะ
กาย
ไอ้พุตีช่วยหน่อยพุตี
พ่นมันพุทธี
พุทธิพุทธิฉันไม่ชอบผู้หญิง
ไอ้กาย เออ
กระสือไม่ชอบผู้หญิง ไปเอากลับไปหาลุงเลยเร็ว
ไปไปไป ลุงลำไร
ลุงจะตูจิเย่หรือเปล่า
รู้อยู่ว่าที่ กองทัพของจิน
ทำไมเมียกูเสียงแก่จังอะ
เฮ้ย
เสียงตัวมึง
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เหรอเออ เฮ้ยพูดคุยได้ปะ พูดคุยกับพุซซี่
แล้วไงอ่ะ พูดไปดิ วัตถุประสงค์มันจบแล้วเหรอ
ทำไมคุยนานจัง
อุ้ย
เออมันคุยนานจัง
อุ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
ฮะ
ใคร
มึงมาถึงนี่เลยเหรอ
อ้าว
นอนหลับ
ฮะ
อ้าวทำไมพวกมึงหายไปไหนอ่ะเอ้า
กูอยู่นี่
Bad ending
อะไรคืออะไรคืออะไร
Bad ending
เออ
มึงคุยกับไอ้นั่นเหรอไอ้ปูตีเหรอ
ไม่แป๊ดอ่ะ
เออคุยกับเมียได้ bad ending ไว้
ก็คือมึงไม่ไปทำภารกิจต่อไง
เอา
ก็ไม่รู้อ่ะ
ดีนะกูกับไอ้เฟรมยังไม่ไม่คุยอะไร
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้คุย
เอา พวกมึงยังไม่ได้คุยกันเหรอ
ใช่
อ่า bad ending
แต่กูยังเห็นชื่อไอ้ปอนอยู่นะ
เออจบละอยู่ล็อบบี้ละ
มันให้กูกลับล็อบบี้อ่าไม่นะโอ้โหเราทำอะไรลงไป
อ๋อหายไปแล้ว